ฝนตก
บ้านรั่ว
ซื้อสี
ช่างทา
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 บ้านรั่ว
ซื้อสี
หยุดรั่วไม่รู้จบใช้
สีกันรั่วซึม ที โอ เอ Roof Seal
เนื้อสียืดหยุ่นห้าเท่า ปิดรอยแตกร้าว
ช่างทาและทา
บ้านไม่รั่ว เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือหลังคามี ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal
สารพันเรื่องวัสดุตกแต่งก่อสร้างแก้ปัญหาต้อง Changru Kubaan รู้รอบบ้านทาง MCOT1 เวลา หกโมงเย็นทุกวัน เนชั่นทีวีตีห้าครึ่งวันอาทิตย์ Home Channel เวลา สองทุ่มวันอังคารพุธศุกร์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า บ่ายสามโมงเสาร์อาทิตย์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า สิบเอ็ดโมงวันอาทิตย์ ถามผ่านไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ สนับสนุนโดย สีนิปปอนวินิเล็กไฮบริดชิลชไนเดอร์อิเล็กทริก เดอะทรีซอสซิ่ง กระเบื้องจตุรนตราเพชร ท่อตราช้าง
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเคอีกครั้งนะคะในช่วงกูรูแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกระเบื้องกันนะคะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญของเคกันเลยดีกว่าค่ะคุณสรวุฒิสิริมงคลสรรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเคครับ
ในสัปดาห์ก่อนๆหน้านี้เคเคยมีคุยเกี่ยวกับเรื่องของกระเบื้องไปหลายแบบเลยแล้วก็
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันมีวิวัฒนาการหรือว่านวัตกรรมอะไรใหม่ๆหรือเปล่าที่เกี่ยวกับกระเบื้องอะค่ะวันนี้พี่แจ็คมีอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างเอ่ย
อืม ครับ อ่า คุณเคถามได้ดีนะครับจริงๆแล้วตัวของกระเบื้องเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากมีทั้งกระเบื้องคอนกรีตกระเบื้องเซรามิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอ่อปกติแล้วกระเบื้องคอนกรีตกับกระเบื้องเซรามิกก็น้ำหนักอาจจะเยอะนะครับแล้วก็มันมีหลายส่วนที่บางครั้งเนี่ยในตามพื้นที่แต่ละต่างต่างๆเนี่ยอาจจะใช้ไม่เหมือนกัน
อื ม ไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเคยมีสัปดาห์หนึ่งที่เคยคุยอย่างอย่างเรื่องกระเบื้องเซรามิกก็จะเขาก็จะมีความสวยงามชำระล้างตัวเองได้อะไรอย่างนี้ถูกไหมเหมือนคุณสมบัติต่างกันไปค่ะ
อ่าครับแล้วแต่เลือกใช้ ครับ อาถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องแล้ว นะครับกระเบื้องกระเบื้องทุกกระเบื้องหรือว่าวัสดุมุงหลังคาทุกประเภท ก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ในการใช้งานก็หลากหลายไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ขึ้นอยู่กับคนที่เลือกใช้และที่สำคัญอาจจะขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าด้วย
<laughs> ค่ะ
อานะครับเพราะว่า
ถ้าเป็นกระเบื้องเซรามิกนี่จะราคาสูง
โอ้ก็ค่อนข้างระดับหนึ่งระดับหนึ่งเลย
สูงหน่อยใช่ไหมคะแล้วถัดลงมานี่เป็นอะไรอะคะ
ปกติอาจจะเป็นกระเบื้องคอนกรีตเพราะว่าในต่อตารางเมตรอาจจะสูงนิดหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
แต่อย่างที่เรียนให้ทราบคือกระเบื้องมันวัสดุมุงหลังคามีให้เลือกหลากหลายมากนะครับกระเบื้องคอนกรีตหรือว่ากระเบื้องเซรามิกเองเนี่ยขนาดของเขาก็จะมีขนาดที่เล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะมุงก็อาจจะต้องใช้เวลา
อืม
นิดหนึ่งปกติแล้วเนี่ยตามพื้นที่ต่างๆของในประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีการเลือกใช้ที่ไม่เหมือนกัน นะครับ บางคนก็จะเลือก เอ๊ะ ตรงไหนมุงง่าย มุงสะดวก เอาความรวดเร็ว
อื
สังเกตที่ว่าตอนนี้อาจจะมีหลังคาประเภทเมทัลชีตขึ้นมา
ม อืมเมทัลชีตก็ได้ยินเหมือนกันที่แบบว่าแต่เมทัลชีตที่ได้ยินเนี่ยรู้สึกจะเป็นลักษณะของของการที่ช่วยสะท้อนความร้อนแล้วก็อาจจะใช้ในพวกพื้นที่โรงงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ามาใช้กับบ้านเลยเหรอ
เยอะขึ้น อ่านะครับ อืมแต่ว่า จริงๆมีความร้อนมากนะฮะ เพราะว่าอ่า
อ้าว
เพราะว่าสะท้อนอาจจะสะท้อนดีหรือไม่ดีไม่ ไม่แน่ใจ แต่ว่าความร้อนที่เข้ามาในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยเยอะมาก
สำหรับเมทัลชีตใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆ เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ เราก็มี เอ่อ การใช้กระเบื้องที่เป็นกระเบื้องลอนคู่อยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยสังเกตว่าหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยมีการพัฒนาขึ้น จากเมื่อก่อนนะครับที่เราอาจจะมีกระเบื้องที่เป็นลอนเล็ก
ค่ะ
ลอนเล็กก็ลักษณะเป็นหลายๆลอนนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ในแผ่นเดียวนะครับ
ค่ะ
คุณเคไม่ ไม่แน่ใจว่าเคยไป เอ่อ แถวบ้านแถวต่างจังหวัดไหมฮะ
เพิ่งไปเห็นมาเหมือนกันที่ที่มันจะเป็นอ่าลักษณะที่มันเป็นเอ่อเหมือนกับมีรอนอย่างนี้ใช่ไหมคะมีรอนปุ๊บแล้วก็มีทะมียาวๆตรงนี้แล้วก็เป็นรอนอีกทีนึง
อ่าใช่ครับอันนั้นเป็นกระเบื้องลอนคู่
ใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียก อันนี้รอนคู่โอเค
ครับ แต่ว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกระเบื้องที่มีลอนถี่กว่านั้น เขาเรียกว่าลอนเล็กนะฮะ จะเป็นหลายๆที่คุณเคบอกมีโค้งๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นั่นแหละจะหลายๆโค้งเลยแหละนะครับ น่าจะสิบโค้งเลยก็ว่าได้นะฮะ
อืม ในแผ่นเดียวเนี่ยนะ
เลี้ยวรถยากมากเลยครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ
<laughs> โอเค
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ถัดจากอันนั้นไปหมายถึงว่าคือตอนเนี้ยเราแล้วตัวนั้นเขาเขามีข้อดีข้อด้อยยังไงทำไมถึงได้
ถูกต้องครับ
ทำไมถึงได้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง
ครับเป็น เป็นที่มาของการพัฒนา ผลิตภัณฑ์อยู่ต่อเนื่องนะฮะ ใน ในส่วนของสินค้าวัสดุมุงหลังคาที่แต่ละบริษัทก็มีการออกสินค้ามาใหม่ๆนะครับ ให้
ค่ะ
มีความต้องการแล้วก็ครอบคลุมในทุกส่วนของความต้องการของ ของเจ้าของ แล้วก็เพิ่มความหลากหลายในการใช้งานมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
จากอดีตที่เรามีเคย เคยมีลอนเล็ก ต่อมาเราพัฒนาเป็นกระเบื้องคล้ายๆเป็นกระเบื้องลอนคู่
อืมก็คือที่เมื่อกี้ที่เคบอกเป็นรอนคู่
อ่าลอนคู่ก็ ถูกต้องเป็นมีลักษณะที่เป็นสองโค้งอ่าอย่างนั้นก็เรียกลอนแต่ว่าจะมีสองราง
อ๋อก็ก็คือจะ
อ่า
สองรางนี่คือหมายถึงไงคะหมายถึงว่า
ใช่ เวลาเขาเขาดูกระเบื้องเนี่ย ถ้าลอนคู่ที่เป็นลักษณะของเป็นกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ที่ผมจะจะเรียนให้ทราบ
ค่ะ
ก็ดูดูที่ตัวรางเป็นหลัก ถ้าจะร่องหรือว่ารางเนี่ยมีสองก็คือเป็นลอนคู่
ค่ะ
อ่าคู่ก็แปลว่าสอง
อืมค่ะ
นะครับ ต่อมาเนี่ยมีผู้ผลิตนะครับ ก็ได้ออกตัวที่เป็นลักษณะเป็นสามลอนออกมานะครับ สามลอนออกมาก็มีการดูเรื่องของการรับน้ำหนัก
อืม
แล้วก็เรื่องการระบายน้ำ
ค่ะ
ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นงานเทคนิคละนะครับ แต่ว่ามีอีก
อืม
อีกส่วนหนึ่งตอนนี้ซึ่งค่อนข้างเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ในตลาดนี่ก็ถือว่ามีความต้องการที่ใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือกระเบื้องจัตุรอน
จตุรอนจตุจตุรอนจตุนี่คือมาสี่เลยใช่ไหม
ใช่ เห็นไหมฮะ ค่อยๆมีพัฒนาการจากกระเบื้องลอนคู่
อ่ะ ใช่
กระเบื้องสามลอน แล้วก็เป็นจัตุรอน
ค่ะ
เห็นไหมครับ แน่นอนว่าในการพัฒนาแต่ละครั้งของ
อืม
ของสินค้าเนี่ยก็ต้องมีจุดดีที่ตามมาครับไม่
ค่ะ
ไม่งั้นจริงๆก็วัสดุหนึ่งหรือว่าตัวสินค้าหนึ่งเนี่ยถ้าไม่พัฒนาเนี่ยมันก็ ผู้บริโภคเนาะ
คืออาความต้องการมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแน่นอนจะเรื่องของความแข็งแรงความสวยงามอะไรคือ
อ่า ถูกต้องถูกต้องเลย ครับ
มีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆบอกมีลอนคู่มีสามลอนแล้วก็มีจัตุรอนเนี่ยแปลว่าวิธีการสังเกตก็คือวิธีการนับลอนเอาเลยถูกไหม
ถูกต้องเลยนะครับ
คือถ้าสมมุติว่าตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านแล้วอยากรู้ว่าเฮ้ยที่บ้านฉันติดแบบไหนอยู่แล้วกำลังจะมุงหลังคาใหม่กำลังจะทำโรงรถอะไรใหม่เนี่ยลองออกไปยืนนับดูว่าเอ๊ะของคุณเนี่ยมันมีกี่ลอนถูกไหมคะอ่า
อาด้วยครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนทราบคือแต่ละ อ่า แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ อ่า อาจ อาจจะบอกว่าไม่แตกต่างกันมาก แต่ก็มีข้อแตกต่างอยู่
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
ต้องดูเรื่องของการเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องจัตุรอนดีกว่านะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
สี่ลอนแล้วดียังไง แล้วก็มีวิวัฒนาการมาอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนคือกระเบื้อง
ค่ะ
เอ่อ ที่เป็นลักษณะของลอนเล็กเนี่ย เอ่อ พอมีหลายโค้งอย่างที่ผมเล่น เล่นมุกไปนิดนึง <laughs> มีหลายโค้งหรือว่าหลายลอนเนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
เอ่ออดีตที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวกระเบื้องที่เป็นลอนเล็กเนี่ยบางครั้งอาจจะระบายน้ำได้ไม่ดีนะครับ
อ
อ่า เพราะว่าลักษณะจะเป็นลอนเล็กก็คือจะไม่ใหญ่มาก
ืม
คือคิดเอาว่าเหมือนมีรางบ้าน มี มีรางน้ำอยู่บน
มีรางน้ำ
อยู่บนหลังคาบ้านนั่นแหละนะฮะ
แล้วรางน้ำอาจจะเป็นลอนเล็กๆกำลังนึกอยู่ว่าเหมือนแบบเหมือนพวกลอนสังกะสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เป็นแบบว่าลอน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 เล็กๆเล็กๆอ๋อค่ะ
เล็กๆใช่ คล้ายๆใช่เป็นอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าปัจจุบันถามว่าลอนเล็กยังมีใช้อยู่หรือเปล่า มีนะฮะ
อ๋อยังมีใช้อยู่
อ่า มีอยู่ แต่ว่าประเภทของอาคารที่ใช้อาจจะไม่ใช่บ้านพักอาศัยแล้ว อาจจะเป็นลักษณะอาคารประเภทอื่น เป็นโรงเรือนหรือว่าเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
หลังคาที่เป็นแน่นอนประโยชน์ของหลังคาเนี่ยนั้นต้องกันกันรั่วกันฝนกันซึมเนาะ แต่ว่าลอนลอนเล็กเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการรั่วซึมอยู่บ้าง
อืม
ถ้ามุงไม่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วกระเบื้องทุกชนิดก็คงไม่รั่วอยู่แล้วนะ <laughs> นะครับ
ค่ะแล้วทีนี้ที่เมื่อกี้บอกว่างั้นเรามารู้จักกับจตุรอน
อืม
คือตอนเนี้ยถ้าถ้าตอนนี้มีกำลังมีนวัตกรรมในลักษณะนี้ออกมาเนี่ยเพราะอะไรเขาถึงต้องมีจตุรอนออกมาคะ
ครับเมื่อกี้ลอนเล็กอยู่นะต่อไปต้องเป็นลอนคู่ก่อน
ใช่
อ่า
อ๋อโอเค
ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวลอนคู่เองเนี่ยนะฮะ ก็มาแก้ปัญหาในเรื่องของการ การ การระบายน้ำนะครับก็พอรับเป็นสองลอนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทางผู้ผลิตหลายๆค่ายก็เขาก็จะผลิตออกมาให้ตอบโจทย์เรื่องตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าถ้าเราไปทางพื้นที่ต่างๆในประเทศเนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ในกรุงเทพนะฮะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นบ่อยมากนะครับ
ค่ะ
เห็นสีแดงๆ เห็นสีส้มๆ เห็นสีชมพู อ๋อ ชมพูอาจจะไม่มี
สีสดใส
เอ่อเขียวสดใสอ่านะครับ
จะบอกว่าสีสดใส
นั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ยิ่งสดใสมากก็ยิ่งดูเด่นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นลอนคู่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่นิยมในตลาดค่อนข้างจะมากนะฮะ
หมายถึงว่าในบริเวณต่างจังหวัดเขาจะชอบหลังคาที่มีสีสันสดใส
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เป็นลอนคู่อยู่นะครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกฮะ
ค่ะ
พอ เอ่อ ผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยพอออกมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยแน่นอนก็จะมีคล้ายๆมีข้อดีข้อเสีย มีข้อจำกัดในการใช้งาน หรือว่าอาจจะมีข้อแนะนำในการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้นทางผู้ผลิตก็เลยมีการเพิ่มขึ้นมาเป็นสามลอนนะครับ
อ
อ่า พอเป็นสามลอนจะมาตอบโจทย์ในสิ่งที่สองลอนเกิดปัญหาละใช่ไหมฮะอาจจะเป็นเรื่องความแข็งแรง
ืม อืม
หรือว่าเรื่องการระบายน้ำ
ค่ะ
หรือว่ารูปทรงรูปลักษณ์ที่ เปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมีสามลอนเสร็จก็พัฒนามาสู่กระเบื้องจัตุรอนนะฮะอย่างที่เห็นกันอยู่ซึ่งตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็เป็นที่นิยมค่อนข้างจะมากนะครับ
อืม คนเริ่มรู้จักแล้วก็เริ่มใช้งานกันแล้ว
คนเริ่มรู้จักใช้งานเยอะแต่ถามว่าจัตุรอนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เออนั่นน่ะสิ
ถ้าเทียบกับสองลอน แน่นอนฮะคือถ้าพูดถึงเรื่องของแรกๆเลยเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับการรับน้ำหนักเนี่ยแน่นอนพอเราเป็นกระเบื้องลอนเล็กเนี่ยจริงๆรับน้ำหนักใช้ได้นะแต่พอเราเล็กลอนเล็กเนี่ยเนื่องจากว่าลักษณะของรางมันตื้นก็เลยมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำใช่ค่อนข้างจะตื้นหน่อย
หมายถึงว่าช่วง ช่วง อ๋อ คือช่วงเว้าโค้งเนี่ยมันตื้นเวลาน้ำไหลผ่านเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่ไหลผ่านได้เร็วบางทีเจอใบมงใบไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะครับ อาจจะมีปัญหาได้ นะครับใช่ ครับ
คือถ้านึกถึงรางน้ำเนี่ย
ครับใช้คำว่าอาจจะนะครับอาจจะเพราะว่าแต่ละพื้นที่
ค่ะค่ะใช่
มีการใช้งานที่อาจจะแต่ละพื้นที่แตกต่างกันบริเวณบ้านที่ตั้งอยู่ก็แตกต่างกันด้วย
แตกต่างกัน ใช่แต่แต่ที่แน่ๆเลยคือเครู้สึกจากเซนส์เลยนะคะ
นะครับ
เคเชื่อว่าผู้ชมรายการน่าจะพอจะนึกออกว่า
ครับ
เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในสวนอยู่ในไร่
ครับ
ซึ่งมีต้นไม้ปลูกปกคลุมอยู่ในบริเวณโดยรอบ
ครับ
แน่นอนว่าใบไม้กิ่งไม้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะอาจจะมาหล่นอยู่ตามใช่ไหมคะ ตามช่องนะคะ
อ่าแล้วก็
แล้วเวลาน้ำฝนตกลงมาก็
ใช่แล้วถูกต้อง
ระบายได้ช้า
อ่านึกถึงว่ารางพอรางนี้อุดตันก็ต้องน้ำล้นก็ไหลไปข้างๆราง
ใช
ทำนองนี้นะครับเพราะเราก็มาศึกษาดูนะครับว่าเอ๊ะ
่
วัสดุเนี่ยตามที่ทางผู้ผลิตเนี่ยใช้งานเนี่ยมีการพัฒนาแบบไหนงั้นจัตุรอนเนี่ยนะครับก็จริงๆในหลักการก็จะเป็นคล้ายๆกับกระเบื้องลอนเล็กแต่ว่าอันนี้จะมีอยู่แค่ประมาณสี่ลอนนะฮะ
ค่ะ อื
พอสี่ลอนเสร็จแล้วก็
ม
ในรูปแบบของตัวลอนเองในรูปลักษณ์เองเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการระบายน้ำได้เพราะว่า
ได้ดีกว่า
ถูกต้องครับเพราะว่าในในสินค้าเองก็จะมีลักษณะที่มีความเขาเรียกมีความลึกของตัวร่องอยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้เผอิญมีตัวอย่างมาให้ดูด้วย
อ๋อโอเค
อ่านะครับตัว
ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นตัวที่เป็นจัตุรอนลักษณะแบบนี้นะครับสีสันนะคุณเคเห็นไหมว่าสีสันเป็นยังไง
โอเค ค่ะ อ๋อสีสวยมากเลยอันนี้ก็คือสี่ล็อกใช่ไหมเอ่ยหนึ่งสองสามสี่
ดูสดใสไหมเออ เนี่ยเราถ้าลองสังเกตดีๆใช่ครับลองสังเกตดีว่าจะมีอยู่สี่ลำผมนับนะฮะหนึ่งสองสามสี่
อ้าว เวลาเรานับเราไม่ได้นับตัวที่ที่ที่สูงขึ้นมาเหรอคะ
ของแท้ต้องสี่ลอน
เรานับตัวที่เว้าลงไปเหรอ
อ่าตัวตัวที่เป็นราง
อ๋อ เวลาเรานับเรานับตัวที่เป็นรางโอเค
ครับสี่ลอนนะครับเพราะว่าจริงๆก็นับข้างบนก็ได้เพราะว่าถ้านับดูก็เป็นสี่กันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สามและสี่เห็นไหมฮะก็เหมือนกันเหมือนกันถูกต้องเพราะว่าเวลาเราวางกระเบื้องลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะไปซ้อนกันอยู่ดีจริงกระเบื้องที่เป็นตัวอย่างในวันนี้นี่ไม่ใช่กระเบื้องขนาดจริงนะครับความกว้างอาจจะเป็นขนาดจริงแต่ว่าความยาวเนี่ยมีการตัดมาให้ดู
สี่โอเคเหมือนกัน ความกว้างหมายถึงว่าสี่ลอนเนี่ยจริงแต่ว่าความยาวเนี่ยปกติเขายาวกันอยู่เท่าไหร่คะกระเบื้องแบบเนี้ยไซส์เนี้ยเขาจะ
อ่า ครับ อ่าก็จะมีขนาดประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบปกตินะครับ
ประมาณเอ่อทั่วไปจะเมตรยี่สิบอ๋อจะ
ใช่ครับแล้วก็มีอ่าหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วก็สองเมตรสามสิบหรือว่าขนาดที่ตามแล้วแล้วแต่พื้นที่ด้วยแล้วก็แล้วแต่ที่อาจจะคัดทูไซส์ให้ก็ได้
แล้วแต่ อื ม
อืมนะครับ
อืมอันนี้ก็คืออันนี้คือเราสามารถติดต่อผู้ผลิตได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับ
แต่ว่าอย่างของตัวกระเบื้องจัตุรอนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เคดูคือในตลาดมีอยู่แค่รายเดียวเองไม่ใช่เหรอคะ
อืมถูกต้องครับคือแน่นอนว่าแต่ละผู้ผลิตเนี่ยก็จะหาจุดเด่นนะครับแต่พอจุดเด่นเนี่ยก็จะไปกลบจุดด้อยของอื่นๆนะฮะเพราะว่า
ใช่ไหม อืม
แต่ละสินค้าผมยังเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มั่นใจด้วยว่า มีจุดดีจุดเสียอยู่นะครับมีจุดดีจุดเสียอยู่เพราะแต่ว่าตัวของตัวจัตุรอนเนี่ยสามารถจะกลบตรงนั้นไปค่อนข้างจะเยอะนะครับแน่นอนคือการใช้ตัวจัตุรอนเนี่ยพอเป็นรางใหญ่เนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบคือเรื่องระบายน้ำแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีคุณสมบัติของเรื่องของการความร้อนได้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็เรื่องการ
อืมกับตัวไฟเบอร์ซีเมนต์เอง
ใช่ยิ่งจะใช้ตัวที่มีสีสันสดใสเนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการสะท้อนความร้อนได้ดีด้วย
ดีขึ้น
ถูกต้องนะครับแต่ต้องดูสีนิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไงถ้าเข้มเข้มอาจจะไม่
อืมค่ะ สีก็คือ ถ้าเข้มอาจจะอมความร้อนนิดนึง
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าเข้มแล้วก็เงาเนี่ยอันนี้ช่วยในเรื่องการสะท้อนความร้อนได้
ค่ะ อื
นะครับก็คือจะจะเรียนให้กับท่านผู้ชมนะฮะทราบว่าจริงๆแล้วตัวกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยนะครับก็มีผมมีสินค้าที่หลากหลายอยู่แล้วก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะฮะตั้งแต่ตัวที่เป็นลอนเล็กแล้วก็เป็นลอนคู่นะครับแล้วก็เป็นสามลอนสุดท้ายมาที่กระเบื้อง
ม ค่ะ อืมคู่สามลอน เป็น จัตุรอน
จัตุรอนนะฮะจัตุรอนก็จริงๆเป็นวัฒนาการและวิวัฒนาการที่ผมว่าทางผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะฮะแล้วก็เป็น
ค่ะ เพื่อที่จะรับรู้เนาะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วก็อะไรดีขึ้นบ้าง
อ่าใช่ใช่คุณเคถูกต้องครับ ครับ
เอาเป็นว่านะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ เอ่อ ในสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระเบื้องจัตุรอนไปเยอะเลย แล้วก็แน่นอนยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยกูรูแจ็คพกเนื้อหามาเยอะมากใช่ไหมคะ
ครับผม
รวมไปถึงวิธีการขั้นตอนในการไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งการเปรียบเทียบหรือว่าการจะเลือกซื้อในส่วนของเรื่องของกระเบื้องนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครนะคะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของกระเบื้องแล้วก็สามารถไลน์มาถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ นะคะ แล้วก็ติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 Changrukubaan ดอท คอม นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เคและกูรูแจ็คคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ในเรื่องของหลังคามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า พบกับเคในรายการ Changrukubaan ได้ทุกวัน พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับการดูดซึมน้ำคือสมมติมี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 น้ำฝนนะหยดลงไปในตัวกระเบื้องเนี่ยทีนี้ก็จะมีการดูดซึมไว้บางส่วน
ค่ะ เอ๊ะ มันก็ต้องปกติกระเบื้องมีหน้าที่เหมือนไว้กันใช่แล้วมีการดูดซึมน้ำด้วย
อ่า กันใช่ไหมฮะอ่า